สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นายธนากรคมกิจเลขาธิการมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันโพสต์ข้อความเรื่องพนันออนไลน์ถูกกฎหมายพูดง่ายฉิบหายสุดโดยมีเนื้อหาระบุว่าแนวคิดจะนำการพนันออนไลน์ใต้ดินขึ้นมาทำให้ถูกกฎหมายของผู้นำรัฐบาลดูเป็นเรื่องพูดง่ายแต่ถ้าทำจริงอาจนำมาซึ่งความเสียหายหลายด้านที่เข้าขั้นเรียกว่าฉิบหายสุด พนันออนไลน์จัดเป็นการพนันอย่างเข้มมีลักษณะเข้าถึงง่ายรู้ผลเร็วเล่นได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเมื่อเสียแล้วก็แก้มือได้ทันทีและยั่วให้ยิ่งเล่นยิ่งหัวร้อนพนันออนไลน์จึงมีอานุภาพการทำลายล้างสูงยิ่งผู้ที่เข้าเล่นมีความยับยั้งชั่งใจน้อยเท่าไหร่ยิ่งมีโอกาสสูงมากที่จะเป็นผู้ประสบปัญหาการพนันคือเสียเงินมากอย่างคาดไม่ถึงหมกมุ่นกับการจะเล่นพนันเพื่อแก้มือจนเสียงานเสียการและเสียสัมพันธภาพกับผู้อื่นและหากอยู่ในสภาวะนี้นานๆก็จะกลายเป็นผู้เสพติดพนันได้ติดเท่ากับเลิกไม่ได้ทั้งที่ใจอยากเลิก กระทรวงสาธารณสุขประมาณการทางระบาดวิทยาว่าปัจจุบันมีคนไทยติดการพนันมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากรคือมากกว่า หกแสน คนศูนย์วิจัย เอ็น โอ อาร์ ซี หรือ National Opinion Research Center ของสหรัฐอเมริกาประมาณต้นทุนทางสังคมของผู้ติดพนันหนึ่งคนว่าตกอยู่ราว หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ต่อปีหรือประมาณ สามแสนสี่หมื่น บาทต่อคนต่อปีต้นทุนทางสังคมนี้หมายถึงต้นทุนที่เกิดจากการที่คนเหล่านี้ไปก่ออาชญากรรมหรือกลายเป็นผู้ด้อยผลิตภาพทางเศรษฐกิจไม่สามารถทำงานหรือเล่าเรียนได้กลายเป็นคนตกงานจนต้องให้รัฐหรือครอบครัวดูแลเจ็บป่วยทางกายสุขภาพทรุดโทรมและป่วยทางจิตจนเกิดอาการซึมเศร้าและนำไปสู่การคิดฆ่าตัวตาย แม้หากไม่ถึงขั้นติดพนันแค่เป็นผู้เล่นพนันจนเริ่มประสบปัญหาเช่นมีหนี้สินเครียดโกหกปกปิดด้อยประสิทธิภาพในการทำงานเหล่านี้หนึ่งคนจะมีต้นทุนทางสังคมประมาณ สามพัน ดอลลาร์หรือประมาณคนละรวม หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี ขณะนี้มีนักพนันออนไลน์หน้าใหม่เพิ่มขึ้นปีละ เจ็ดแสน คนด้วยอานุภาพอันร้ายแรงของพนันออนไลน์ที่กล่าวมาอาจสามารถทำให้หนึ่งในสี่ของคนจำนวนนี้กลายเป็นผู้ติดพนันที่มาเติมเพิ่มทับถมมาบนจำนวนเดิมในแต่ละปีอีกราวเกือบ สองแสน คน เบ็ดเสร็จประเทศไทยจะมีผู้ติดพนันที่ก่อให้เกิดต้นทุนทางสังคมราวปีละ หนึ่งล้านคน คูณด้วย สามแสนสี่หมื่น บาทต่อคนเป็นตัวเลขมหาศาลซึ่งท่านอาจคิดว่าคุ้มกับจำนวนเงินได้หลายแสนล้านที่ท่านคุยโม้โอ้อวด แต่ผู้พูดอาจไม่รู้ว่ากลุ่มคนเล่นพนันกลุ่มใหญ่ไม่ใช่บุคคลที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีแต่คือกลุ่มคนที่อายุมากกว่า ยี่สิบ ปีขึ้นไป แม้จะเป็นกลุ่มคนที่น่าจะมีวุฒิภาวะมากกว่าเด็กแต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะมีภูมิต้านทานที่เท่ากัน ผลสำรวจของศูนย์ศึกษาปัญหาการพนันเกี่ยวกับการติดพนันพบว่าการพนันกลุ่มหวยอาจส่งผลให้ผู้ติดพนันราว ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับความถี่ในการออกรางวัลว่ามากน้อยแค่ไหนหวยชนิดที่รู้ผลเร็วเช่นหวยรายวันย่อมส่งผลให้คนติดมากกว่าหวยรายเดือน ขณะที่พนันกลุ่มทายผลกีฬาเช่นพนันฟุตบอลจะส่งผลให้ผู้ติดพนันราว สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ขณะที่กลุ่มกาสิโนออนไลน์จะส่งผลสูงมากราว สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ณ ขณะนี้เราไม่รู้ว่าในใจของผู้พูดจะทำพนันออนไลน์ถูกกฎหมายท่านคิดถึงการพนันชนิดใดขอให้ท่านเลือกตามสบายเลยว่าท่านอยากให้คนไทยติดการพนันชนิดใดมากกว่ากันจะเลือกบางตัวหรือเลือกทุกตัว แค่เรื่องคนติดพนันก็เรื่องหนึ่งแล้วเรื่องการเปิดประตูนรกให้เหล่าอาชญากรรมใต้ดินขึ้นมาสูดหายใจบนดินก็เป็นอีกความชิบหายหนึ่งขอยกกรณีของฟิลิปปินส์ซึ่งเคยอนุญาตให้พนันออนไลน์เป็นสิ่งถูกกฎหมายและเพิ่งยกเลิกแนวคิดนี้ไปเมื่อปีที่ผ่านมามีรายงานว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดจากอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันบนดินของฟิลิปปินส์ในแต่ละปีมีมูลค่าสูงถึง สี่จุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐเพราะกิจการเว็บพนันมักจะพัวพันกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค้ามนุษย์ค้ายาเสพติดค้าของเถื่อนและอื่นๆจึงนำมาซึ่งผู้เสียหายมากมาย วันที่ประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาร์กอสจูเนียร์ประกาศยกเลิกนโยบายนี้สมาชิกรัฐสภาฟิลิปปินส์ลุกขึ้นปรบมือชัยโยโห่ร้องกันอย่างอึกทึกครึกโครม ความชิบหายสุดท้ายที่ขอกล่าวถึงคือความเสี่ยงต่อการถูกนานาชาติโดยเฉพาะสาธารณรัฐประชาชนจีนขึ้นบัญชีดำเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบเก้า รัฐบาลจีนได้ประกาศขึ้นบัญชีดำสามพื้นที่จุดหมายปลายทางในการปราบปรามการพนัน แม้คำประกาศนี้ไม่ได้ระบุว่าเป็นประเทศใดแต่ก็วิเคราะห์กันว่าหมายถึงกัมพูชาฟิลิปปินส์และอีกหนึ่งน่าจะหมายถึงเมียนมา ประกาศนี้ของรัฐบาลจีนส่งผลให้รัฐบาลของสองในสามประเทศที่ว่ามาออกอากาศหมูเด้งลุกขึ้นมาตอบสนองอย่างแทบจะทันทีทันใด เดือนกันยายนปี สองพันสิบเก้า นายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชาได้ประกาศแบนการพนันออนไลน์ในกัมพูชาทั้งหมดและจะเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบ หรือ สาม เดือนถัดมาขณะที่ประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ของฟิลิปปินส์ผู้แข็งกร้าวในขณะนั้นจำยอมทำตามคำร้องขอของรัฐบาลจีนยกเลิกใบอนุญาตพนันออนไลน์ถูกกฎหมายไปถึง สามสิบ ฉบับเพราะไม่ต้องการมีปัญหากับรัฐบาลจีน ท่ามกลางสมรภูมิการค้าที่ประเทศไทยกำลังเสี่ยงต่อนโยบายของประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาการผูกมิตรกับจีนน่าจะเป็นทางเลือกที่ฉลาดกว่าหรือท่านจะประกาศว่าจีนไม่ใช่พ่ออย่างที่ท่านเคยกล่าวในทำนองนี้มาก่อนเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วทั้งหมดอาจเกิดขึ้นได้จากนโยบายที่คิดง่ายๆพูดง่ายๆเอาแต่ได้โดยไม่คิดถึงผลเสียที่มากพอ